เมื่อไม่นานมานี้สำนักข่าว Autoindustriya.com แห่งฟิลิปปินส์ได้รายงานว่า Nissan มีแผนยกเลิกการผลิต Terra ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด และจะไม่มีตัวตายตัวแทนในภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า no successor ซึ่งเหตุผลของการไม่มีตัวต่อไปนั้นอาจจะมีหลายสาเหตุ เช่น ยอดขายรุ่นปัจจุบันทำได้แค่เพียง สองหมื่น กว่าคันต่อปี ถือว่าน้อยแบบไม่ทันกินเหมือนกันนะครับ แต่ถ้ามองในมุมมองของเราที่มองดูตลาดรถยนต์ทั่วโลก และพอจะคาดเดาสถานการณ์ได้ในอนาคต เราก็ขอใช้ข้อมูลที่ค้นคว้ามาวิเคราะห์ประกอบหัวข้อวิเคราะห์ในวันนี้ ว่าทำไมเรามองว่านิสสันยุบ Terra ทิ้งอาจจะเป็นความคิดที่ผิดนะครับ ก่อนฟังวิเคราะห์เรามาปูพื้นฐานของรถคันนี้ก่อนดีกว่า แรกเริ่มเดิมทีนิสสัน Terra ต้องเป็น พี พี วี ที่สร้างขึ้นบนเฟรมสำหรับตลาดอาเซียน ตะวันออกกลางและจีน โดยคาดการณ์ว่ากลุ่มลูกค้าตลาดหลักเหล่านี้จะต้องตอบรับรถอเนกประสงค์บนพื้นฐานเฟรมกระบะ เนื่องจากรถพวกนี้ราคาไม่ได้แพงมากมายนัก ถ้าเทียบกับรถลุยตัวจริงอย่างนิสสัน Patrol แต่มีสมรรถนะการขับขี่ทางลุยโหดได้ดีไม่แพ้กัน แต่ทว่าโจทย์ที่นิสสันตั้งไว้กลับมองแค่ความต้องการของกลุ่มลูกค้าครอบครัวเป็นหลักที่ต้องการรถลุยราคาไม่แพง ซึ่งจะบอกว่าคู่แข่งหลายๆเจ้าก็มีกลุ่มลูกค้าแบบเดียวกับนิสสัน Terra เหมือนกัน และนิสสันมองแค่เพียงว่าจะไปแข่งกับ Toyota Fortuner Generation แรกเท่านั้น ไม่ได้โฟกัสมองเทรนด์ตลาดอนาคตล่วงหน้าอะไรเลย และไม่ได้โฟกัสว่าคู่แข่ง พี พี วี มันแข็งแกร่งมากมายเพียงใด และไม่ได้พัฒนาบนจุดแข็งของตัวเองที่มีสักเท่าไหร่นัก ถึงแม้ว่าวิดีโอช่วงเปิดตัว Terra จะกรุยทางมาว่าข้านี่แหละผู้มีประสบการณ์ทำ Patrol มาหลายสิบปี แต่พอเป็น Terra ปุ๊บ ปรากฏว่ามันไม่ได้โดดเด่นเท่ากับ Patrol รุ่นพี่อะไรเลย อ่ะ แล้วตอบคำถามที่ว่าแล้วทำไมนิสสันกล้าตัดสินใจทิ้ง Terra ไม่มี Gen สอง ถึงเป็นสิ่งที่ผิด คำตอบคือนิสสันละทิ้งโอกาสในการสร้างรถยนต์ เอส ยู วี พื้นกระบะที่สามารถสร้างยอดขายได้เป็นกอบเป็นกำในอนาคต ซึ่งในปัจจุบันนั้นรถ เอส ยู วี บนเฟรมกระบะที่มีราคาถูกกว่า Patrol เริ่มมีแนวโน้มได้รับความนิยมเพิ่มขึ้น เพียงแต่ต้องสร้างรถออกมาให้ถูกเทรนด์ถูกตลาดเท่านั้น หากมองยอดขาย สองหมื่น คันต่อปีของ Terra อาจจะมองว่าน้อย แต่อย่าลืมครับว่ายอดขาย Terra ทั่วโลกก็มียอดขายที่มั่นคง ไม่ได้แผ่วลงฮวบฮาบแต่อย่างใด มันบ่งบอกได้ชัดเลยว่ามันยังมีความต้องการอยู่นะ แต่ถ้าหากนิสสันสร้างรถออกมาได้โดนใจหรือตรงใจมากกว่านี้ มันก็น่าจะทำให้ยอดขาย global ขายได้มากกว่านั้น หากเปลี่ยนวิธีการคิดใหม่ และที่สำคัญยอดขาย Terra ที่ขายมาได้ ห้า ปี ยังพอทำยอดขายพอจะใกล้กันกับ Ford Everest ที่ขายมากว่า ยี่สิบ กว่าปี ก็ถือว่าไม่ได้เลวร้ายอะไรมากมายนะ กับรถที่เพิ่งทำตลาดใหม่ หากนิสสันตั้งมั่นพลิกให้ Terra มี gen ที่ สอง เป็นรถยนต์ global car ขายทั่วโลก แทนที่จะเป็นรถยนต์ประจำภูมิภาคที่มียอดขายไม่ได้สูงอะไรเลย พร้อมทั้งยกมาตรฐานการสร้างรถใหม่ทั้งหมด อย่าไปคิดว่า Terra มันคือนาวาร่าดัดแปลง แต่ต้องพลิกวิธีคิดในการทำรถอะไรใหม่ทั้งหมด ให้มองว่ามันคือ Patrol ในเวอร์ชั่นที่ย่อส่วนลงมา เดินตามรอยกันมา ซึ่งน่าจะให้อารมณ์ใกล้เคียงกันกับ Toyota Land Cruiser Prado และนิสสันเองก็มี Patrol เป็นต้นแบบในการพัฒนา และสามารถนำเส้นสายของ Patrol สมัยก่อนๆ มาประยุกต์ใช้ให้ทันสมัย เพื่อเจาะตลาดความต้องการตรงนี้โดยตรง แต่มีราคาต่ำกว่า Prado สามารถฟัดได้กับ Ford Everest แต่มาในสไตล์แห่งประวัติศาสตร์ของ Nissan เอส ยู วี ซึ่งเป็นต้นทุนด้านประวัติศาสตร์ที่บางยี่ห้อทำไม่ได้เลยด้วยซ้ำ เพราะอย่าลืมว่า Nissan ปัจจุบันมีรถลุยแค่เพียง Patrol รุ่นเดียวเท่านั้นเอง บอกเลยว่าเอาไม่อยู่ เพราะ Toyota Land Cruiser สามร้อย รุ่นใหม่ก็มาแรงมากใช้ได้ และยังมี Prado โฉมใหม่เข้ามาเสริมทัพ หากนิสสันไม่มีรถลุยที่มีรถราคาถูกกว่า Patrol นับว่าเสียโอกาสเป็นมากครับ อีกทั้งเราเองก็ทราบข่าวเหมือนกันว่านิสสันก็ทุ่มทุนพัฒนาระบบ e-power สำหรับรถแบบเฟรม ดังนั้นขุมพลัง e-power เองมันน่าจะดัดแปลงไปใส่ใน Terra gen ต่อไปได้ไม่ยากไม่เย็น ถ้าหากพวกเขาคิดจะทำกัน และบอกไว้เลยว่า พี พี วี รุ่นเปลี่ยนโฉมในอนาคตอันใกล้นี้ ก็จะทำออกมาเอาใจตลาดทั่วโลก คือการเป็นรถสไตล์จี๊ปที่มีการประยุกต์ให้ทันสมัยมากขึ้น บางทีอาจละทิ้งความสปอร์ตที่เคยมีมาทิ้งหมดเลยก็ได้ ถึงวินาทีนี้ทุกคนงงว่าตลาด เอส ยู วี จะไปทางทรงกล่องถึกมากขึ้นจริงหรือเปล่า เราจะสาธยายให้ฟังครับ ในวันนี้ตลาดรถ เอส ยู วี ทั้งแบบพื้นฐานเก๋งและเฟรมกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่เทรนด์ตลาดใหม่ที่เป็นเมกะเทรนด์ที่จะทำให้ผู้ผลิตหลายราย ลืมตาอ้าปากได้ก็คือ เทรนด์การสร้างรถ เอส ยู วี ทรงกล่องเหลี่ยมที่ประยุกต์จากรถสไตล์จี๊ปหรือรถทหารในยุค หกสิบ ถึง แปดสิบ ให้ร่วมสมัยมากขึ้น โดยมีปัจจัยในการออกแบบร่วมดังนี้คือ การเกลาเสาหลังคาให้ตั้งฉากมากที่สุด ลดความโค้งมนของกรอบกระจกทั้งหมด การออกแบบห้องเครื่องยนต์และบั้นท้ายมาในรูปแบบทรงกล่องเต็มตัว แต่สังเกตว่าความสูงของแนวเสาหลังคาจะไม่สูงโดดมากมายเท่าไหร่ น่าจะเป็นเพราะว่าเรื่อง Aerodynamic เป็นหลัก ผลลัพธ์แห่งความสำเร็จของ เอส ยู วี เทรนด์ทรงกล่อง บึกเหลี่ยมขนาดนี้ ก็คือ ยอดขายของ Land Rover Defender Generation ใหม่ สามารถสร้างยอดขายได้สูงมาก ขณะเดียวกัน Land Rover Discovery เอส ยู วี ทรงโมเดิร์นกลับมียอดขายที่ลดลงกว่า ห้าสิบเป เปอร์เซ็นต์ หรือแม้กระทั่งยอดขาย Mercedes-Benz G-Class ก็กลับมาพลิกเด้ง มียอดขายดีขึ้นทุกปีทุกปี เป็นดัชนีบ่งบอกแล้วว่า เอส ยู วี ทรงเหลี่ยมแบบจี๊ปย้อนยุคได้รับความนิยมในอนาคตอันสั้นแน่นอน หรือล่าสุดที่แปลกตามากเลยก็คือ Hyundai Santa Fe โฉมใหม่ ก็ปรับตัวเข้าสู่เมกะเทรนด์นี้ด้วยเช่นกัน ทรงเหลี่ยมถึงมาขนาดนี้ และนี่ยังไม่นับรวมรถรุ่นใหม่ในอนาคตที่พยายามออกแบบ เอส ยู วี ให้รำลึกถึงจี๊ปสมัยก่อนอีกเพียบ กลับเข้ามาสู่เรื่องราวของ Nissan Terra ต่อดีกว่า บอกตรงๆว่าเราเองก็ต้องจับตาข่าวนี้เหมือนกันว่าปี สองพันยี่สิบเจ็ด นั้น Nissan Terra จะเลิกขายตามข่าวกันหรือเปล่า บางทีปาฏิหาริย์อาจจะมีจริงก็ได้ ก็คือ Nissan ยังไม่ล้มเลิกในการพัฒนา Terra เจเนอเรชันต่อไป สาธุ